ไม่ชัดเอาใหม่ดิ ฮะ
หากหากหากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ ครับ
เหมือน
โอ้ยขอบคุณมากซื้อน้ำเย็นมาให้พี่ขอบคุณครับ
นี่
โอ้ย
รักทำด้วย mini heart ด้วย
โอ้โหหน้าเฟี้ยงใส่มาก
พี่เป็นห่วงอนาคตน้องจังเลย
เดิน โอเคฮะ
ครับผม
เพลงช้าๆกันดีกว่าครับ
ครับ
รักเก่าข้างกองฟางฮะ หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้อมไปก่อน
ไปซ้อมวันหลังก็ได้ เอาซะดนตรีรวน
ผมใครเนี่ย รักเก่าเมื่อครั้งก่อนเคยออดออดที่ข้างกองฟาง สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบบางของร่มกิ่งไผ่ เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่เสียแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่าเคยดำผ้า เอาแรงกัน คงหลงกลิ่นเงินล้านลืมแฟนข้างบ้านเคยอุ้มเคยโอบ ยังพี่ยังไม่ลืม ยังดูดดื่มสวัสดแน่ชัด เคยห่อข้าวต้มมัด ไปใส่บาตรเท โว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศนะโม วันออกพรรษา รักเก่าใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยลองคอยท่าไม่เห็น หน้ามา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกอ รักเก่าใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ ไปลา ไม่กลับมา คอยลองคอยท่าไม่เห็นหน้ามาสักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง
ปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับ รักเก่าข้างกองฟางฮะ เดี๋ยวขอดื่มน้ำสักหน่อยหนึ่งครับ
อขอดื่มน้ำ workpoint นะครับ
เวิร์คพอยท์ครับ
ครับผม เดี๋ยวจะมีเพลงหนึ่งที่ทุกๆคอนเสิร์ตน้องจะต้องร้อง แต่วันนี้ผมคุยกับอาจารย์นักดนตรี อยากให้เพลงนี้สมบูรณ์แบบที่สุด ผมจะให้อาจารย์นักดนตรีเล่นให้น้องร้องด้วย แล้วก็เราจะช่วยไปด้วยกันให้เพลงนี้จบแบบสมบูรณ์แบบ นะครับ เพลงที่หลายๆท่านเห็นใน TikTok และชื่นชอบแต่ว่าเรายังไม่เคยร้องจบเพลงกันสักทีแต่วันนี้เดี๋ยวเราช่วยกันกับวงดนตรีสอนสุพรรณด้วย
ครับ ได้ฮะ ให้พี่ใหญ่ช่วยด้วย
โชคดีครับแฟนครับ โอเคครับ เราได้อยู่แล้ว
โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้แฟนหญิงแฟนชายโชคดี ทุกคน
ขอมือครับ
bye bye ครับแฟนๆผมนี่ ขอให้โชคดีเถิดนะครับนาโมนา หากบุญช่วยพา คราวหน้ ผมมาอีกคน หวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่ด่วนลืม ผมนี้เป็นนักร้องน้องใหม่ ได้รับแรงใจ แฟนสุดแสนลืม ผมขอขอบคุณ ครับผมจะไม่ขอลืม ปรบมือกันหายกระหึ่ม วี โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ อีกที พอสิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้ช่วยปรบมือให้ผมที ขอให้โชคดี จะไม่ไหวแล้วนะ
เถิดครับแฟ
แฟ
น
นแฟน
หวังว่าพี่คงจะไม่ได้ทรมานน้องมากไปนะ
สบายมากเลยครับ นะลองเพลงนี้ ครับ
พี่ขอโทษ
เพลงนี้เพราะมากแต่แค่ผมไม่ไม่ชินเลยเฉย
กับ ยัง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 ไม่
ยังไม่แม่น
อ่าถ้าเพราะน้องเป็นคนร้องเสียงสูงได้ใสมากอยู่แล้ว
ขอบพระคุณมากครับ
นะครับผม ไม่ต้องไหว้ผมครับผม
ปากหวานมากเหลือเกินผู้ชายคนนี้
อืม ขอบคุณที่ให้กำลังใจน้องนะครับ
เดี๋ยวขอเซลฟี่กันสักหน่อยครับ
อ่า เดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอกันอีกหรอก
โอ้เดี๋ยวเจ็บปวดกันรวดร้าว
ครับผมอขออนุญาตถ่ายรูปนะครับทุกคนครับอยากให้มีส่วนร่วมตรงนี้
ครับมา
ขอไฟสีแดงครับตากล้องขอไฟสีแดงครับผมนี่ ตากล้องขอไฟสีแดง
ครับ เป็นโยมโยมบาลเลยครับนะผมตอนนี้
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ ยมบาลที่ไหนจะมาหล่อเฟี้ยวขนาดนี้
จริงๆเลยเชียว
เอาเลยครับ
มา
เดี๋ยวพวก
ถ่ายรูปกันนะครับทุกคน
นับหนึ่งสองสามแล้วชูมือขึ้นมาส่งเสียงดังๆนะครับ หนึ่ง สองสามเฮ้ อีกทีหนึ่งสองสาม ขออีกสักทีได้ไหมหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เพลงส่งท้ายในค่ำคืนนี้ฮะกับเพลงแด่ลมใต้ปีกครับ
ขอทะเลดาว ทุกคนนะครับเปิดแฟลชขึ้นมาครับผม
เมื่อยังตัวเล็ก ฉันเริ่มที่จะหัดบิน และคงมีเพียงแค่ปีกน้อยๆฟื้นสู่ลม หลายครั้งที่บินขึ้นไป หล่นลงมาหัวใจมองไม่แต่ฉันยังรู้ว่าเธอเฝ้าดู อาจบินไม่สูงลิบไกลมากมายเท่าใด หัวใจบางคราวอาจเคยหวั่นไหว แต่เพราะมีลม ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวันฉันจึง มุ่งมั่นจะโบยบิน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์กลายเป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันเองพร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ เธออยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวันฉันจึง มุ่งมั่นจะโบยบิน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์กลายเป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้ เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันเองพร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ เธออยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง สูงเท่าไรฉันจะบินให้ ถึง ขอบคุณครับ
ถ้ารักนักร้องคนนี้ รักน้องชายคนนี้ รักลูกคนนี้ปรบมือดังๆครับผม
ใจเย็นฮะระเบียดกันล้มครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับวันนี้มาให้กำลังใจกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณวงสอนสุพรรณด้วยนะครับขอบคุณพี่ใหญ่นะครับขอบคุณพี่แขกครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ไรอันกับประดิษฐ์ครับหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม ปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับผม น่ารักเสมอ
ขอบคุณทุกๆแรงใจนะครับที่มอบให้นะครับกับน้องไรอันกาจบัณฑิตนะครับ ขออนุญาตสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปนะครับพรุ่งนี้นะครับเวทีนี้ยังเป็นเวทีแห่งความสุขนะครับในทุกๆค่ำคืนนะครับพรุ่งนี้พบกับทีมงานของเนสกาแฟนะครับผมก็มาร่วมสนุกกันด้านหน้าเวที นะครับผมครับน่ารักมากครับผมอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
โอ้ยหูหูดีด้วยหูดีด้วยอ่ะ
โอ้ดีด้วย แล้วก็สำหรับทุกท่านนะครับที่ เที่ยวชมนะครับเที่ยวงานกันทุกๆค่ำคืนนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณในส่วนของแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงทุกๆท่านนะครับที่ รักษานะครับในส่วนของพื้นที่นะครับแล้วก็มารยาทนะครับกับการชมด้านหน้าเวทีนะครับขยะในมือท่านขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับพี่น้องครับขยะในมือท่านนะครับขอความกรุณานะครับไปใส่นะครับในส่วนของถังขยะหรือว่าถุงดำนะครับอยู่บริเวณด้านข้างด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ ยังไม่เลิกนะครับยังไม่เลิกนะครับเดี๋ยวความสนุกสนานกับพวกเราทีมงานสอนสุพรรณนะครับอย่าง สนุกสนานต่อเนื่องกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณด้วยขอบคุณสำหรับ พ่อตายแม่อังนะครับแม่ปลาพ่อโผนนะครับไม่ได้ทักทายกันเลยขอบคุณมากๆและขอบคุณแม่ๆทุกท่านครับ ท่านผอนะครับแม่อ้อยนะครับแม่ หลายๆท่านครับผม นี่คือ กำลังใจอย่างดี ให้กับน้องชายคนนี้หรือว่าศิลปินท่านนี้ นะครับผม ทุกคนเป็นเหมือนเพลงที่ผ่านมาสักครู่นี้ครับลมใต้ปีกนะครับหนุนให้น้องคนนี้นักร้องคนนี้ศิลปินท่านนี้ครับโบยบินกันไปไปได้ อย่างยาวนานนะครับและไกลแสนไกลครับผม
เดี๋ยวแม่ๆอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะครับเต้นด้านหน้าเวทีกันก่อนนะครับ
พรุ่งนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับเป็นหน้าที่ของศิลปินเนสกาแฟ
ครับผม
เอ็กซ์ตร้า
ไม่ใช่นั่นมันกาแฟกระป๋อง
ครับ
น้องเนสกาแฟนะครับพร้อมกับทีมงานนะครับพรุ่งนี้มาสนุกสนานกันนะครับกับลูกทุ่งอินดี้นะฮะ
ครับ ครับผม ปรบมือให้กับน้องอีกสักครั้งครับน้องจะไปแล
ปรบมือดังๆครับผ้มอ่านี่คือลูกชายแห่งชาติของบรรดาแม่ๆนะครับ
ว ส่วนทางด้านซ้ายนี่เป็นลูกจ้าง
ลูกจ้าง
แห่งวงครับผม
ไม่ใช่ลูกจ้างธรรมดาด้วย
ลูกจ้างอะไรฮะ
ลูกจ้างถาวรด้วยเราเนี่ย
ครับ